มาอีกครั้งนะครับกับรายการ antihero นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็ค 800 เวอร์ชั่นใหม่นะครับ มาดูกันนะครับว่า จะได้อะไรขึ้นนะครับ <coughs> โอ้โห พูดตรงๆนะการีน่างกมากอะ่ะ นี่มึงเพิ่มให้กูแค่ top 90 กับ top 50 เองนะ ทำไมไม่คิดจะเพิ่มไอ้ top 30 อีกสักใบหนึ่งแล้วก็ top 10 อีกใบหนึ่งวะ ไม่เข้าใจเลย ไม่เป็นไรนะ ไหนๆก็ เราก็สมทบทุนนะครับ กูเติมจนกูจะได้เป็นหุ้นบริษัทแม่งอยู่แล้วเนี่ย นะมา top 30 06 ก่อนแล้วกันเวียร่าไม่ออกกูไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ย วันนี้แม่งอารมณ์เสียมาด้วย โอ้โห ฟิลิปลาม โอเค หลังๆมา 6 ล้านก็ถือว่าเหมือนประมาณสัก 650,000 เมื่อสมัยปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เงินมันโคตรเฟ้อเลยครับ top 30 นะครับ 08 แดง โอ้โห ลาอูอาบิออนะครับ เก่งนะครับ ตัวนี้เก่งมากนะครับ ถ้าบวก 6 นะครับ บวก 1 กระจอกนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาลุ้น 10U นะครับ บุสเกตก็พอแล้วมั้ง ดูท่าทาง โซดาโดครับ ไม่ต่างกันมาก เฮ้ย วันนี้ทำไมกูอารมณ์เสียประชดประชันเหลือเกินวะ สงสัยเหมือนจะเป็นเมน <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ มา ต้องได้ของดีๆบ้างสิ best player นี่ของดีออกบ่อย แซโจรามอส โอ้โห เดี๋ยวนี้แซโจรามอสเหลือแค่ 4M เองเหรอเนี่ย มาของแท้มันอยู่ที่นี่ครับ top 90 นะครับ ขอสวาเรสเหมือนเดิมนะครับ สวาเรสขอให้ผมหล่อเนี่ยนะครับ จะออกไหม แต่พูดถึงนะ ผมต้องบอก user ก่อน ผมได้สวาเรสอีกตัวนะครับ แต่ว่ามันเป็นสวาเรส ผมไปเปิดได้จากกล่อง ได้ top 90 มานะครับ อ้าว แล้วนี่เป็นอะไรวะเนี่ย เปิดไม่ได้ อะไรของมึงวะเนี่ย เฮ้ย กรีน่า แฮงเหรอ เซิร์ฟแม่งโคตรกากเลยเดี๋ยวนี้ มี user คนไหนรู้สึกเซิร์ฟมันกากปะ ทำไมมึงไม่เอาเวลาไปซ่อมเซิร์ฟมั้งวะ เปิด นี่ขนาดผมเสียตังค์เปิดนะ ผมยังเปิดไม่ได้เลยดูดิ อะไรเนี่ย มาลองอีกทีดิ และแล้วท่านผู้ชม อีกไม่กี่วินาทีก็มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น จากการีน่า ไปติดตามชมกันเลยครับ อ้าว เฮ้ย อะไรวะ เกิดข้อผิดพลาด โอ้โคตรส้นตีนเลย ทีจำลองลีก ทีจำลองลีกนะเว้ย พอคนแม่งปั๊มกัน รีบแก้ แต่เซิร์ฟสถุนมากี่เดือนกี่ปีแล้วไม่เคยแก้ อะไรเนี่ย ผมไม่รู้นะ แต่แบบ ผมไม่รู้ว่ามันจะแก้ยากแค่ไหน ผมไม่ได้เป็นแบบ ทำไอทีนะ แต่แบบผมรู้เลยว่า มันไม่ใช่ แบบเนี้ย อันนี้มันคือแบบแม่งโกงกินเงินเกินไปว่ะ มันไม่แฟร์ถูกป่ะโหทีเป็นเรื่อง เงินทองนิดเดียวนี่รีบแก้แต่พอเป็น
EA Sports. It's in the game.
คนแม่งเสียตังค์ไปเล่นเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ยเซิร์ฟไม่ยอมทำให้ดีสักที
Spearhead.
นี่ขนาดผมเพิ่งเสียตังค์ซื้อของไปนะ ยังขนาดนี้ ดูดิโอ้โหเฮียเข้าเกมกูหลุดอีกแล้ว โอ้ เปิดแพ็คไม่ได้คิดดูก็แล้วกันนะ นี่เห็นกันชัดๆเลยผมทำวิดีโอนี่เห็นกันทุกคนเห็นกันชัดๆเลย <coughs> ลองคิดดูนะ user ผมไม่ได้อยากจะพูดนะลองคิดดูนะไอคนจะปั๊มคนอะไรโอเคมันทำให้เงินเฟ้อผมไม่ได้สนใจแล้ว มึงจะไปทำอะไรของมึงก็ทำไปแต่แบบกูขออย่างเดียวกูขอเล่นอ่ะ กูแค่อยากจะเล่นเกมเพราะฉะนั้นมึงกูเบื่อมาก การที่พอไปเล่นเกมนะแล้วแหลกและช้าและแบบอืด
EA
ทุกเวลาเลย
Sports. It's in the game.
หลุดนำอยู่แล้วหลุดอย่างเงี้ย
Spearhead.
นี่เปิดแพ็คก็หลุดไม่เคยแก้บอกจะแก้กี่ครั้งแล้วก็ไม่แก้แต่พอคนมาปั๊มกันอาทิตย์หนึ่งนะรีบแก้เลย หงุดหงิดอ่ะ เดี๋ยวผมไปแก้ให้มันได้ก่อนก็แล้วกัน กลับมาแล้วนะครับหลังจากการรอคอยได้มาตุยดี้สถุนมาเลยครับ ได้กาย่ามาเลยครับ แล้วก็ได้ลาคาเซต แม่ง เฮ้ย ฮาซา 10M ภูมิใจมากอ่ะ มึงแห้งขนาดนั้นต้องให้สวาเลสกูโดแล้วป๊อกบาแล้วเข้าใจป่ะกาลีน่า ทำหน้าที่หน่อยดิ คาโตหอด่าไม่ได้เลยใช่ไหมกาลีน่าด่าไม่ได้นะเนี่ยมาแค้นผมอีกดูสิโอตาเมนดี้ออกเลยมึงท็อป50ตัวละเอ็ม ขี้งอนว่ะ กาลีน่าขี้งอนอ่ะ user ใครคิดว่ากาลีน่าขี้งอนนะโพสต์คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะดีบาร่า ขอโทษนะที่ผมเปิดเร็วเพราะว่าผมเหนื่อยมากกับการที่แบบกว่าจะเอาเปิด login ได้เนี่ย คือไม่มีอารมณ์มานั่งรอหมุนรอเวลารอ ส้นตีนอะไรแล้วเนี่ย มาป๊อกบาออกหน่อยก็แล้วกันนะ กรีซมันนะครับยังดีเก่งด้วยตอนนี้นะครับได้ life boost นะครับ ดานิเอลเวสนะครับ ไม่ถึง 100M แล้วมั้งเนี่ย โอ้โหนิกไอ้เหี้ยกูจำชื่อแม่งผิดเลยจะพูดนิโคล่ามาติดมันชื่อเหี้ยอะไรนะเนมันย่า ลืมเลยหัวร้อนจนลืมชื่อ เรามาคัดกันดีกว่า คัดมั่วเลย User เดี๋ยวผมจะทำแบบว่า live boost อ่ะ ผมจะลองดูว่าใครจะได้ live boost อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะเอามาโพสต์ดูนะ เราจะได้มีเหมือนแบบเรามาเดากันว่าใครจะได้รับ live boost เงี้ย เดี๋ยวผมจะทำทุกอาทิตย์เลย จะได้เหมือนซื้อเก็งกำไรไว้ก่อนอะไรก็ได้นะครับ top 10 โอ้โห มาเซโล เค หงุดหงิดว่ะ เบื่อแล้ว กลับไปเล่นฟีฟ่า16 ดีกว่า แม่ง เกมส้นตีน SS เฮียอะไรไม่ต้องเปิดแล้ว